หน้า152ค่ะข้อที่5แล้วนะคะวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและแสดงข้อคิดเห็นจากข้อความที่กำหนดให้ค่ะข้อ1ค่ะลายมือจะสวยเขียนด้วยปากากากูู u มาวิเคราะห์กันนะคะข้อเท็จจริงค่ะเป็นไงคะปากากากูู u นะคะถ้าข้อคิดเห็นก็จะเป็นลายมือจะสวย เขียนด้วยปากกากูรูค่ะให้นักเรียนมาวิเคราะห์นะคะข้อที่จริงเป็นยังไงแล้วก็ข้อคิดเห็นเป็นยังไงกันนะคะมาเริ่มต่อข้อที่2ต่อเลยนะคะข้อที่2ค่ะเสื้อยือดตามแมมบ้าโอ้ราคาถูกทนทานไม่ยืดไม่หดทอจากใยผ้าชั้นดีเย็นสบายเหมือนมีเครื่องปรับอากาศในตัว ออ่านแล้วเป็นไงคะข้อเท็จจริงคืออะไรแล้วก็ข้อคิดเห็นเป็นอย่างไรนะคะข้อเท็่จริงก็คือเสื้อยืดตาแมมบ้าค่ะนะคะข้อคิดเห็นนะคะก็คือแสดงความคิดเห็นของเราลงไปแสดงความคิดเห็นของผู้ขายเนาะแสดงความคิดเห็นนะคะเรียกว่าข้อคิดเห็นข้อคิดเห็นก็คือราคาถูกไม่ยืดไม่หดทอจากใยผ้าชั้นดีเย็นสบาย เหมือนมีเครื่องปรับอากาศในตัวเป็นสรรพคุณของเขานะคะเนาะสรรพคุณของสินค้าตัวนี้นะคะเรียกว่าข้อคิดเห็นค่ะ mm hmm. ข้อที่3ต่อเลยนะคะ mm hmm. ข้อที่3พ้าอ้อมผู้ใหญ่แค่แครสบายยามสวมใส่ดุดติดปีกบิน mm hmm. เก็บกินกักกากได้นานกว่า ามาดูกันค่ะคำไหนคะลูกจะเป็นข้อเท็จจริงนะคะข้อเท็จจริงก็ตอบว่าผ้าอ้อมผู้ใหญ่แคร์ค่ะข้อเท็จจริงนะคะส่วนข้อคิดเห็นนะคะก็คือสบายยามสวมใส่ดุดประดุดติดป,ปีกบินเลยนะคะเก็บกิ่นกักๆาได้นานกว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อคิดเห็นกันค่ะ ข้อที่4ค่ะน้ำดื่มยี่ห้อหรือตาซาซานะคะน้ำดื่มซาซาใช้ดื่มและล้างหน้าลดสิวฝ้าเพิ่มคุณภาพบวยอ,ยอะเรามาทายกันสิคะว่าอันไหนข้อเที่จริงคะลกูกตอบได้ไหมคะเก่งมากค่ะใช่แล้วค่ะข้อเที่จริงก็คือเรื่องจริงนะคะก็คือน้ำดื่มซาซา ส่วนความคิดเห็นนะคะจะเรียกว่าข้อคิดเห็นหรือการบรรยายสรรพคุณอ,อะไรต่างๆอย่างนี้เนาะเรียกว่าข้อคิดเห็นค่ะข้อคิดเห็นก็คือการใช้ดื่มและล้างหน้าลดสิวฝ้าเพิ่มคุณค่าค่ะ mm. ข้อ5ค่ะเพิ่มความสะอาดสดชื่นให้บรรยากาศภายในบ้านถ้าใช้น้ำยาถูพื้นเฟ e นี่แม่รู้เลยว่าลูกๆจะตอบได้ตอนนี้เขาสลับจากข้างหน้าเป็นข้างหลังข้างหลังเป็นข้างหน้าเขาก็ลังหลอกล,อกล,อกล่อเราอยู่เป็นไงคะข้อนี้อันไหนคือข้อเท็จจริงอะไรคือข้อคิดเห็นเขาจะหลอกเราได้ไหมคะลูกหลอกไม่ได้คะ่ะข้อเท็จจริงก็คือน้ํายาถูพื้นเฟสใช่ไหมคะเนี่ยเรื่องจริงหรือว่า,าจับประเด็นให้ได้นะคะส่วนข้อคิดเห็นนะคะก็คือสิ่งที่เขาเพิ่มเติมมา ขยายความมาก็คือเพิ่มความสดชื่นเอาไปเพิ่มความสะอาดสดชื่นให้บรรยากาศภายในบ้านนะคะอันนี้เรียกว่าข้อคิดเห็นเป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะระหว่างข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะในแต่ละข้อไม่ยากเลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในหน้าถัดไปค่ะ